สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเพราะนี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองค่ะสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็กดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามรอไว้ด้วยนะคะเพราะว่าท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีสิงห์ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะชาวราศีสิงห์ทุกท่านคะดาวพระอาทิตย์ย้ายรอบนี้ดวงชะตาของท่านนั้นค่อนข้างที่จะดวงดีนะคะและที่สำคัญดาวอาทิตย์ย้ายรอบนี้จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับท่าน หลายเรื่องเลยทีเดียวจะเกิดอะไรขึ้นกับท่านบ้างมารับฟังกันเลยค่ะดาวอาทิตย์ย้ายในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมถึงวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะชาวราศีสิงห์เป็นช่วงที่ท่านนั้นค่อนข้างที่จะขยันจะมีพลังงานบางอย่างค่ะมากระตุ้นมาสนับสนุนส่งเสริมให้ท่านนั้น ลุกขึ้นมา ที่จะต่อสู้กับงานอีกครั้งหนึ่งนะคะช่วงนี้ท่านไม่ค่อยมีอาการเบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง นะคะเป็นช่วงที่ท่านนั้น มีจะสนุกกับการทำงานเป็นช่วงที่ท่านมีเสน่ห์ด้วยคนนิยมชมชอบใครเห็นก็อยากรู้จักใครเห็นก็รักและเมตตาอยากชักชวนท่านไปร่วมงานด้วยสำหรับท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายในช่วงระยะเวลานี้พูดคุยกับลูกค้าแป๊บเดียวค่ะโอ้โหลูกค้าติดอกติดใจตัดสินใจอุดหนุนสินค้าแบบง่ายดายเลยนะคะบางครั้งนะคะลูกค้าอุดหนุนสินค้าทีละเยอะๆหรือไม่ก็ในช่วงระยะเวลานี้สำหรับบางท่านจะได้ลูกค้ากลุ่มใหม่ๆเข้ามาเพิ่มด้วยนะคะเป็นช่วงที่ท่านนั้นค่อนข้างที่จะสนุกกับการทำมาค้าขายเพราะว่าสินค้าขายดีขึ้นลูกค้านิยมชมชอบนั่นเองค่ะในช่วงระยะเวลานี้ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์นั้นค่อนข้างที่จะดีนะคะดวงดีดวงเปิดรับทรัพย์รับโชค รับความโชคดี ท่านจะสังเกตได้เลยว่าในช่วงระยะเวลานี้ไม่ว่าท่านจะพูดคุยกับใคร เรื่องอะไรก็ตามทุกสิ่งทุกอย่างรู้สึกว่าคนรอบข้างนั้นจะให้ความร่วมมือท่านกับท่านดีขึ้นไม่ค่อยจะมีเรื่องขัดแย้งกันมากและที่สำคัญคนรอบข้างจะคอยช่วยเหลือท่านและคอยเป็นกำลังใจให้กับท่านเป็นช่วงที่ท่านนั้นเฉลียวฉลาดไหวพริบดีสติปัญญานี่ฉลาดเฉลียวนะคะฉะนั้นหลังจากวันที่สิบเจ็ดเป็นต้นไปถ้าท่านตั้งใจว่าอยากจะทำอะไรเป็นพิเศษ ในช่วงระยะเวลานี้ให้ท่านเร่งลงมือทำได้เลยนะคะแต่ว่าสิ่งที่ท่านจะทำในช่วงระยะเวลานี้จะต้องเป็นสิ่งที่ท่านนั้นได้คิดทบทวนมาดีแล้วหรือได้เรียนรู้ศึกษาหาความรู้มาดีแล้วนะคะถ้าอะไรก็ตามที่ท่านจะทำ ในช่วงระยะเวลานี้หากไม่มีความรู้ห้ามลงทุนโดยเด็ดขาดห้ามทำโดยเด็ดขาดนะคะให้คิดก่อนที่จะลงมือทำคิดเร็วทำเร็วไม่ดีค่ะหากท่านใดที่เป็นเซลล์นายหน้าคนกลางซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนในช่วงระยะเวลานี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะปากมีเสน่ห์พูดจาโน้มน้าวจิตใจคนได้ดีพูดคุยเก่งนะคะลูกค้าจะตัดสินใจซื้อสินค้าท่านได้ไวมากหากทำงานประจำรัฐวิสาหกิจข้าราชการพนักงานบริษัทในช่วงระยะเวลานี้ผู้หลักผู้ใหญ่จะกลับมาไว้ใจและสนับสนุนส่งเสริมเปิดโอกาสให้ท่านนั้นได้โชว์ศักยภาพได้โชว์ฝีมือในการทำงานนะคะในช่วงระยะเวลานี้ผู้ใหญ่ไว้ใจและพร้อมที่จะผลักดันค่ะงานจะทำให้ท่านนั้นโด่งดังมีชื่อเสียงคนจะไว้ใจท่านมากขึ้นคนจะรู้จักท่านเพิ่มมากขึ้นและที่สำคัญคนจะเกรงใจและพูดถึงท่านในมุมที่ดีๆในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ท่านจะมีความรู้สึกว่าท่านมีความสุขกับการทำงานอารมณ์เบื่อเซ็งงานไม่ค่อยจะมีให้เห็นและที่สำคัญโอกาสใหม่ๆด้านการงานจะเข้ามาผู้หลักผู้ใหญ่จะไว้ใจจะเปิดโอกาสให้ท่านนั้นได้รับผิดชอบงานที่สำคัญสำคัญนะคะและงานนี้จะเป็นงานที่สร้างชื่อให้กับตัวท่านเป็นช่วงที่ท่านจะมีความมั่นใจในตัวเองสูงมีความมุ่งมั่น เจ้าป่าก็คือเจ้าป่า ท่านจะกลายเป็นคนที่มีเครดิตในงานหรือในสายงานที่ท่านทำคนจะเข้ามาหาท่านเพิ่มมากขึ้นเข้ามาในทุกรูปแบบทีนี้ก็อยากจะขอเตือนท่านสักนิดนึงนะคะในช่วงระยะเวลานี้อย่าหลงระเริง กับสิ่งที่ได้อย่าอีโก้สูงนะคะอย่า อย่าข่มเหงรังแกคนที่ ด้อยกว่าให้ท่านมีสติซื่อสัตย์ อย่าเผลอทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องและ ให้รับฟังความคิดเห็นของคนรอบข้างบ้างแล้วท่านจะเป็นคนที่น่าชื่นชมและยกย่องเป็นคนที่น่าไว้น่าเกรงขามขอความร่วมมือกับใครก็ง่ายไม่ต้องพูดเยอะไม่ต้องอ่า ไม่ต้อง คือพูดได้ง่ายไม่ต้องพูดมากพูดนิดเดียวคนก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมือหากท่านมีเรื่องอึดอัดลำบากใจในช่วงระยะเวลานี้ไม่ต้องไม่ต้องหยิ่งไม่ต้องเกรงใจอย่าเก็บไว้คนเดียวนะคะท่านไว้ใจใครให้ท่านเอ่ยปากขอความช่วยเหลือนะคะจะสำเร็จสำหรับท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์ในช่วงระยะเวลานี้หากท่านอยากได้งานทำให้ท่านเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่า ลูกค้าที่เคยให้งานท่านทำนะคะในช่วงระยะเวลานี้บุคคลเหล่านี้จะเป็นที่พึ่งให้กับท่านได้เป็นที่ปรึกษาดีๆให้กับท่านได้หากจำเป็นที่จะต้องตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามตัดสินใจได้เลยช่วงนี้ท่านมองขาดตัดสินใจแม่นอ่าอ่ามองขาดอ่านใจคนแม่นตัดสินใจอะไรก็ไม่พลาดช่วงนี้ไม่ว่าท่านจะตัดสินใจในรูปแบบใดก็ตามจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องขอเพียงอย่างเดียวนะคะให้คิดก่อนที่ท่านจะตัดสินใจนะคะในช่วงระยะเวลานี้คิดก่อนทุกครั้งที่จะตัดสินใจและให้อยู่ใกล้ชิดกับคนที่ มีพลังงานบวกๆคิดดีทำดีให้อยู่ห่างๆคนที่ชอบมองสังคมในแง่ลบคนที่ชอบคิดร้ายกับคนอื่นพยายามสร้างพลังบวกให้กับตัวเองมากๆท่านยิ่งดวงดีก็ยิ่งเหนื่อยและสิ่งหนึ่งที่ท่านจะได้สัมผัสนั่นก็คือจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านมากขึ้นทีนี้ก็ขอให้ท่านพิจารณาให้ดีๆอย่าใจดีจนเกินไประวังจะเป็นการนำความยุ่งยากนำความเดือดร้อนมาสู่ตัวเองนะคะ ต่อมาในช่วงระยะเวลานี้ท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นหลายด้านให้ท่านระมัดระวังคนจ้องจับผิดระวังคนแทงข้างหลัง ระวังคนพยายามเลื่อยขาเก้าอี้ระวังนะคะท่านไม่ได้ทำจะมีคนหาว่าท่านทำฉะนั้นอย่าเชื่อใจใครมากอย่าไว้ใจคนอื่นมากจนเกินไปเพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะ บางคน ก็จ้องที่จะเอารัดเอาเปรียบหรือจ้องที่จะทำลายชื่อเสียงจ้องที่จะทำให้ท่านนั้นเสื่อมเสียและเสียหายนะคะ มีคนทำให้ท่านต้องคิดมากด้วยหรือมีใครบางคนทำให้ท่านต้องโมโหอึดอัดลำบากใจ และต่อมาให้ท่านระมัดระวังคำพูดระวังคนเข้าใจผิดในคำพูดระวังท่านพูดอีกอย่างคนฟังจะแปลเป็นอีกอย่างสั่งอีกอย่างกลับทำอีกอย่างให้ท่านระมัดระวังคำพูดที่แรงๆและระวังคำพูดที่พูดออกไปแล้วจะทำให้ท่านมีศัตรูโดยที่ท่านไม่รู้ตัวนะคะมีโชคลาภจะได้มาซึ่งบางสิ่งบางอย่างซึ่งท่านไม่คิดว่าจะได้มีดวงได้เงิน ที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ มีดวงได้สิ่งของราคาแพงๆสำหรับตัวท่านด้วยอาจจะเกิดจากการที่ว่าท่าน ท่านนั้นซื้อหามาเองหรือโชคดีมีใครบางคนนำมามอบให้ในช่วงระยะเวลานี้รายรับของท่านจะเข้ามามากขึ้นนะคะแต่รายจ่ายก็มีมาไม่ถึง แต่ว่ารายจ่ายก็มีมาไม่น้อยจะมีรายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงเข้ามา ซึ่งเป็นรายจ่ายที่ท่านนานๆจ่ายทีฉะนั้นอย่าได้ประมาทในการใช้เงินอย่าใจใหญ่นะคะอย่าช่วยเหลือใครเรื่องเงินเงินทองทองมากในช่วงระยะเวลานี้ระวังเขาจะทำให้ท่านเดือดร้อนนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ชาวราศีสิงห์ค่อนข้างที่จะโดดเด่นและดวงดี ไม่ต้องวิตกกังวลใจ ความเหนื่อยยากลำบากยังไงท่านก็จะรอดไปได้ ทุกๆปัญหาที่มีมาก็จะแก้ไขได้ด้วย แต่จะเหนื่อยมากเป็นพิเศษก็คือว่าเหนื่อยกับคนรอบข้าง และจะเหนื่อยกับการหมุนเงินพอสมควรนะคะ ค่ะขอให้ท่านโชคดีมีความสุขนะคะกราบขอบพระคุณทุกทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ